เฮ้ย เราเห็นมาว่า
นี่ต่อเรียบร้อย สักแป๊บหนึ่ง ไฟก็ดับ
เมื่อวันไม่ไอวันนี้ไอ
ไฟบะขึ้น เช่าออก
อยู่นี่มันขายเท่าไหร่
นี่
อะไร
นี่คนลบ
อะไร
เอาออกสักกำขึ้น
สี่สิบห้า
อยู่นี่ อยู่นี่เหรอ
จากนั้นถ้าเอาขึ้น
นี่
ก็มา
นี่เหรอคนละล้านกันเลย
แล้วก็ดับไป
ฮะ
เท่ากันราคาเท่ากัน
ลองเปิดสวิตช์กุญแจเหรอ
คนละล้าน
อันนี้เปิดแล้วเนาะ
ร้านนี้
อ่ะลองลองลองปิดเหรอ
มีขวดเดียว
ปิดปุ๊บ
เหลือขวดเดียวขายดีตรงนี้
ไฟกลับมาออก
ไปอีกร้านหนึ่ง
ถ้าดึงโค้ดลบออก
กลับมาว่าแล้วจะดู
ก็ขึ้น ถ้าเอาใส่เข้าไป
ใช่ไหม ใช่ สิบห้าสี่ห้าหกสิบอันนั้นยี่สิบห้า
สมัยก่อนเนาะมันมียาแก้ไออ่ะ
มันต้องชาร์จก่อนหรือเปล่าที่จริงมันต้องขึ้นเลยเนาะ
อืม
ลุงกุญแจนั้นเปลี่ยนแล้วเหรอ
ไหนไม่เปลี่ยน
เปิดไม่ได้อ่ะ
ก็ลองดูดิใช่ไหมล่ะ ใช่ผมว่าใช่มือ
ใช่ดิ ของเฮียมีที่ไหนล่ะ
ไม่ใช่หรอก ไหน
โอเคครับ
ไหนผมลองดู